7 ลักษณะนิสัยของคนที่อนาคตจะจนและลำบาก 1. ใจใหญ่เจ้าบุญทุ่ม คนแบบนี้มักจะมีความคิดเอาเองว่า ถ้าเป็นคนรวยจะสามารถใช้จ่ายหรือเลี้ยงใครก็ได้ เพื่อให้ภาพลักษณ์ตัวเองดูดี เช่น มีเงินอยู่ 15,000 กลับใช้จ่ายเหมือนตัวเองมีเงินอยู่ 30,000 ไปทานอาหารกับเพื่อนๆ ก็มักจะออกปากเลี้ยงเพื่อนเสมอ เพื่ออยากได้รับการยอมรับจากเพื่อนว่าตัวเองรวย แต่พอกลับบ้านมาถึงกับต้องอดอยากไปทั้งเดือนก็มี แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ 2. คิดแต่เรื่องการใช้เงิน คนประเภทนี้คิดเพียงแค่การใช้เงินเพียงอย่างเดียว จะไม่คิดเรื่องของการให้คนอื่นหรือการแบ่งปัน เพราะเขาคิดเพียงแค่นำเงินที่มีมาปรนเปรอตัวเองให้มีความสุขไปวันๆก็เท่านั้น 3. หวังพึ่งดวง บางคนก็คิดว่าตัวเองฐานะยากจน และไม่สามารถไปทำงานอะไรได้ จึงคิดไปเองว่าทางเดียวที่จะทำให้ตัวเองมีฐานะที่ดีขึ้น นั่นก็คือหวังพึ่งดวง หวังพึ่งโชคชะตา เพราะถ้าตัวเองโชคดี มันก็จะสามารถรวยขึ้นมาได้ ซึ่งความจริงนั้นมันไม่เป็นอย่างที่คิดแน่นอน อยากจะรวยมันต้องลงมือทำ ไม่ใช่มัวแต่หวังพึ่งดวง 4. ปาร์ตี้ถึงไหนถึงกัน เราจะเห็นว่าคนที่ชอบปาร์ตี้ พวกเขาจะประสบปัญหาเรื่องการเงินอยู่บ่อยครั้ง เพราะถ้าคำนวณแล้วเงินที่เสียไปกับเรื่องพวกนี้ มันก็ไม่ใช่น้อยๆเลย เพราะราคาของอาหารในการปาร์ตี้แต่ละครั้ง มันสามารถนำมาซื้อของกินได้เป็นอาทิตย์เลย 5. ทำงานทางเดียวไม่หาช่องทางอื่น คนเหล่านี้จะมีความรู้สึกว่าการทำงานเพียงอย่างเดียว มันก็เพียงพอต่อการใช้จ่ายแล้ว แต่คนเหล่านี้มักจะไม่คิดถึงเรื่องความไม่แน่นอนของอาชีพ เพราะทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ใครจะรู้หรอว่าอยู่ดีๆ บริษัทที่ทำงานอยู่อาจจะปิดตัวลงกระทันหันก็ได้ 6. ลงทุนแบบไม่มีความรู้ กับบางคนที่พอมีเงินทุนอยู่บ้าง แล้วคิดอยากจะทำธุรกิจ คนเหล่านี้มักลงทุนในธุรกิจตามกระแส และไม่ทำการศึกษาข้อมูลก่อน แล้วผลที่ได้รับคือไม่ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญเลยคือสร้างภาระให้ตัวเองเพิ่มขึ้นอีก เพราะเงินที่นำมาลงทุนอาจจะมาจากการไปกู้ก็ได้ ฉะนั้นถ้าจะลงทุนทำอะไรควรศึกษาให้ดีก่อน จะได้ไม่ลำบากตัวเองทีหลัง 7. คิดการใหญ่แต่ไปไม่ถึง คนเหล่านี้มักจะมีความฝันว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็ไม่กล้าลงทุน มันก็เลยทำให้ความคิดที่เขามี มันกลายเป็นสิ่งที่ดูเพ้อเจ้อ ได้แต่คิดแต่ไม่เคยทำ ถ้าอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่น มันก็ต้องลงมือทำ ถ้ายังไม่กล้าพอ ก็คงไม่มีวันที่ชีวิตจะดีขึ้นมาได้